การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านเด่นผาแต้มหมู่ที่ เก้า ตำบลท้องฟ้า อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีโดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน และเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน เพื่อลดค่าใช้จ่ายประจำวันตามสภาพพื้นที่ของครัวเรือน เหลือก็แบ่งปัน มากกว่านั้นก็สามารถนำมาจำหน่ายให้คนในชุมชนและนอกชุมชน เป็นการลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง และชุมชนช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้ ให้รอดพ้นในทุกสภาวะวิกฤต สอง มีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด ปลา กบ หรืออื่นๆ ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือนที่พอจะทำได้ สาม มีการแปรรูปผลิตผลในบ้านเพื่อเป็นการถนอมอาหารและใช้ประโยชน์ในครัวเรือนในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งยังสามารถนำจัดจำหน่ายให้ในชุมชนและนอกชุมชนได้ เช่น หน่อไม้ดอง ขนมกล้วย ขนมเปียกปูน ผักเสี้ยนดอง ข้าวเกรียบงาดำ ยังมีกุ้งเต้นและปลาร้า น้ำพริก สอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ สร้างขยะ คัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย หรือถังขยะเปียกลดโลกร้อน การจัดสุขลักษณะในบ้าน ในการจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และไม่เป็นพาหะนำโรค ทำให้สวยงาม เช่นรั้วกินได้ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัด และเกื้อกูลกัน เช่น นำถุงพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำ นำขวดกลับมาบรรจุอาหารซ้ำ นำเชือกที่ไม่ใช้แล้วมาทำเป็นที่ปลูกผักสวนครัวห้อยตามสถานที่ต่างๆ นำยางรถยนต์หรือภาชนะที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ในการปลูกผักสวนครัว สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติศาสนกิจ พิธีและความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเจือจาน ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสาของคนในชุมชน ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงในรูปแบบต่างๆเป็นประจำ ชี้วัดที่สอง มีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีการประชุมหมู่บ้าน มีการจัดทำแผน อีกทั้งยังจัดเก็บข้อมูลจปฐด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ตัวชี้วัดที่ สาม มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล อาทิเช่น กองทุนหมู่บ้าน มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ สี่ มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ในระดับอยู่ดีกินดี ตัวชี้วัดที่ ห้า มีโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน กลุ่มไม้กวาด เป็นกลุ่มที่ช่วยส่งเสริมและสร้างความสามัคคีสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างยิ่ง หนองนาในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ได้แก่แปลงของนางแก้วแก้วคำ ประชาชนร่วมใจสร้างวินัยในท้องที่ร่วมรักสามัคคีสืบสานประเพณีวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง